สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นแรงแต่ระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนเนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังสหรัฐนะคะเปิดเผยอัตราเงินเฟ้อสูงกว่าคาดรวมทั้งเงินดอลลาร์นะคะอ่อนค่าและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะปรับตัวลง ด้านทองไทยปรับตัวขึ้นตามทองคำโลกส่วนเงินบาทนะคะเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 33.24 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตจะกลับมาเป็นขาขึ้นหลังจากปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้านสำคัญนะคะที่บริเวณ 1,787 ดอลลาร์ได้โดยมีแนวต้านสำคัญถัดไปนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์ส่วนแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์ โดยระหว่างวันนะคะคาดราคาเริ่มแกว่งตัวในกรอบแคบแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:28 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,050 บาทขายออก 28,150 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,545 บาท 72 สตางค์ขายออก 28,650 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:28 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นไป 250 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ